สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิม และเมนูวันนี้นะคะ แนนก็มาทำเมนูที่เกี่ยวกับชีสเอาใจคนชอบชีสเพราะวันนี้หลานๆนะคะ request เมนูนี้มาว่าอยากกินชีสตอนที่เราไปแคมปิ้งกัน เพราะว่าแนนเคยเอาเมนูเนี้ยเนี่ยไปทำที่แคมปิ้งค่ะ แล้วคือมันทำง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ วันนี้แนนใช้เป็นแป้งสาลีเนาะ นมจืดค่ะ แล้วก็เนย อันนี้เนยแนนละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นเกลือค่ะ แป้งสาลีนะคะ แนนจะใช้อยู่ที่สองทัพพี เดี๋ยวแนนจะใส่เพิ่มอีกครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าสูตรที่แนนทำเนี่ยไม่ได้เป็นสูตรที่ตายตัวนะคะ ใช้วิธีการกะกะเอาเนาะ เกลือค่ะ เกลือแนนก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อน ได้ประมาณนี้ นมแนนก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองกะกะดูเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็คนๆเลย ตัวแป้งใส่นมไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปอีกนิดนึงนะคะ พอถึงตอนนี้แป้งก็เริ่มคนเหนียวหนึบแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้มือนี่แหละค่ะ
ใช้มือนวดนวดนวดไปจนกว่า จะไม่ติดกระมังนะคะ ตัวแป้ง เนี่ยแค่นี้ได้แล้วอะแต่ว่าเดี๋ยวแนนจะนวดให้ตัวแป้งเนี่ยเข้ากันอีกนิดนึงนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะ แป้งเขาจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เหนียวนุ่มประมาณนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ เพราะว่าเราใส่เนยเข้าไปนะคะ เนี่ยแค่นี้ได้แล้ว เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าแป้งใครมีความแบบแข็งตัวหรือว่าเออเหลวจนเกินไป ถ้าเกิดเหลวเกินไปเนี่ยก็สามารถใส่แป้งเพิ่มเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ แข็งเกินไปเนี่ยก็ใส่น้ำเพิ่มแค่นั้นเอง นะคะ ได้ละ หมักแป้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยจะไม่ฟูเหมือนที่เราทำขนมปังนะคะ เพราะว่าแนนไม่ได้ใส่ยีสต์เข้าไปด้วยนะคะ มันฝรั่งที่ต้มเอาไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ทำการบดเลยค่ะ เวลาบดมันฝรั่งแนะนำให้บดตอนร้อนๆนะคะ ก็จะง่ายด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีตัวบดเหมือนแนนก็สามารถใช้ส้อมได้นะคะ เดี๋ยวแนนจะลองเอาส้อมมาใช้ให้ดูเนาะ นี่นะคะ ส้อมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวบดก็จะง่ายขึ้นค่ะ แนนจะปรุงแต่งรสแค่เกลือแล้วก็มายองเนสเท่านั้นนะคะ แล้วก็มายองเนสเนี่ยก็ใส่ตามชอบไปได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันนะคะ ใครจะเอาชีสนะคะ ห่อมันฝรั่งก็ได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะใช้มันฝรั่งห่อด้วยชีสนะคะ เพราะว่าแนนมีความรู้สึกว่าเวลา ใช้มันฝรั่งห่อชีสเนี่ยแป้งเขาจะมีความ แข็งตัวแล้วก็กรอบๆหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเอาชีสอยู่ข้างนอกเนี่ย แป้งเขาก็จะมีความอ่อนนุ่มนะคะ ส่วนชีสที่แนนใช้ในวันนี้ก็เป็นเชดดาร์ชีสผสมกับมอสซาเรลล่านะคะ สองตัวเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะหั่นให้ดูเนาะ ชีสเยอะมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูทานเล่นของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่เยิ้มๆแบบยืดยืดทั้งนั้นเลยนะ ดูสิ เห็นไหมคะ
ไม่ได้กินอยู่นะอะไร